หลากหลายภาคส่วนนะคะ พูดคุยกับน้องๆนักศึกษาไปแล้วนะคะ มาสัมภาษณ์ในส่วนของอาจารย์กันบ้างนะคะ อาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
อาจารย์
ก้านค่ะ
ก้านนี่ต้องว่าอาจารย์ก้านนะคะในส่วนของความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏในส่วนของกิจกรรมในวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราดำเนินการยังไงบ้างคะในส่วนนี้
ค่ะในส่วนของการดำเนินการซึ่งพานักศึกษามาเรียนรู้
ค่ะ
วิถีชีวิตในชุมชนนะคะซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเป็น ในส่วนของการเรียนรู้ในกิจกรรมที่มีชื่อว่าเสวนาภาษาชาวบ้าน
ค่ะ
กรณีศึกษาในครั้งนี้ก็คือผลดีของการเชื่อมโยงฝายมีชีวิตสู่ผลผลิตชาวนาข้าวค่ะซึ่งในวันนี้ก็มีความคิดเห็นว่าเป็นกิจกรรมที่เด็กเนี่ยมาได้สัมผัสจริงถ้าเราเอาวิดีโอไปให้เด็กดูในห้องเรียน
ค่ะ
หรือให้อ่านในตำรานะคะก็ไม่สามารถที่จะได้จับต้องของจริงนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นหลักสูตรที่ดิฉันได้ประจำอยู่ก็คือสาขาวิชาการพัฒนาชุมชนเด็กที่จบไปก็จะได้วุฒิการศึกษาศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการพัฒนาชุมชนดังนั้นจึงต้องมีการฝึกปฏิบัติ
อืม
การในชุมชนนะคะแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยได้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติขอบคุณ
ค่ะ
ผู้จัดงานในวันนี้ด้วยค่ะแล้วก็ขอบคุณทีมงานฝ่ายสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ได้กระจายข่าวสารตรงนี้ให้กับ พื้นที่ทางสังคมอื่นๆได้รับรู้ในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะในส่วนนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ